ปะดิปะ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 จะได้ได้ได้ ปะดิปะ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 ดิดา คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนานคงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันนั้นเคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอเอามาเก็บไว้ให้เธอผู้เดียว ไลค์ด้วยนะจูบุ รัก รักเธอจนหมดคงหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดึงความฝัน และสักวัน จะไปหา โย่จบแล้วก็แค่มาร้องเพลงให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็มีจะบอกว่ามีไข่มุกมีเฟซสองเฟซก็คือไข่มุกสนิกกี้นะคะแล้วก็ มุกกี้สนิกเอ้ยมุกกี้มิกอะไรวะอีกเฟซหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ามุกกี้นิกกี้แล้วก็มิกกี้นะคะแล้วก็ แล้วก็อินสตาแกรมก็ไข่มุกสนิกกี้นะคะ แล้วก็โซเชียลแคมก็ไข่มุกสนิกกี้นะคะ ค่ะ ก็บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บคิดถึงแห้งแหละ
เฮ้ โอ้ยกล้องสดแม่งยังดำอ่ะ อยู่กับมามี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ร้องเพลงอยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามัน
บ้า
รักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้อง ทำยังไงให้เธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกใน ใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวและฉัน
ใช่แน่ๆ เชื่อ
ไม่รู้จะพูดอย่างไร ถามแม่รักเขาไหม
ไม่รู้เลย
เอ้ยเร็วๆ รักเขาไหม
ไม่รู้
เยสเขิน <laughs> บ๊ายบาย เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอ มากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันเพื่อมีที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป แด่เธอที่รัก Happy Birthday สนิกกี้ หรือแห้งนั่นเอง ก็ อยู่ในใจเว้ย นะ สุขสันต์วันเกิด แห้ง ไข่มุกสนิกกี้สนิกกี้ไข่มุก กลับมาได้ไหม กลับมาหา กัน กลับมารักฉัน คนที่รักเธอหมดใจ อยากให้ยกเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอเราใจมันวุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเล่าไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงต้องเดินหนีไป เพียงพอแล้วเธอได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะสร้างความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป ลองได้แค่นี้ <laughs> มีเนื้อด้วย ก็ร้องให้ฟังแล้วนะ พี่กุ้ง <laughs> วันนี้จะออกไปข้างนอก ใครเป็นมั่ง ฝนตก ก็เลยร้องเพลงให้เพื่อนฟัง ให้เพื่อนฟัง อืมบ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลแคมแล้วก็เพื่อนๆเฟซบุ๊กทุกคนนะคะ วันนี้สิมาร้องเพลงให้ฟัง นะ มีเนื้อด้วย มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดี แต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ฉันหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ร้องแค่นี้พอ บ๊ายบาย
เขาว่ากันว่าคนอีสานดังแมบ เขาว่ากันว่าคนอีสานน่ะดำแหล่ หน้าตาก็บ่งามบ่สวยคือคนกรุง บ้านนอก จกปลาแดก เว้าเสียงดังอีกเอ้า ข้อยก็เป็นคนหนึ่งเด้อค่ะเว้ยไม่ใช่ข้อยก็เป็นคนหนึ่ง ข้อยก็เป็นคนหนึ่งที่เว้าบ่เสียงดัง เป็นคนอีสานที่มีดัง เป็นคนอีสานที่ดำค่ะ แต่บ่ก็บ่แหล่ขนาดนั้นดอก ก็แบบว่าจกปลาแดกก็จกคือกันแต่กินตอนบ่เป็น แต่กินตอนบ่เป็น มีดังเด้อค่ะบ่แม่นแมบซุคน
คนอีสานยามอกหักฟังเพลงหยังกันคะ
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
เรื่อยไป
ไสว่าสิบ่
แบ่งใจ
ไสว่าสิมีแค่
มีอีกเพลงหนึ่ง
เมียเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีผือ